ใส่ใจได้แค่มองถ้าใส่มองก็จะได้ทั้งปลาได้ทั้งกบครับพี่น้อง
ป้าเถาเจ้าคือหมาน
<laughs>
คักหมานแน่แท้บัดนี้เฮ็ด
ปิ้งกินกับตำบักหุ่งก็ได้ตัว
โอเคค่ะ เถาเข้าไปธุระมากก็เด้อจังปิ่งเด้อ
เออ พี่น้องครับสะพานของเราก็ถูกดำเนินการต่อไป ตามสภาวะของความพร้อมของแต่ละมือครับพี่น้องครับ นี่เขาทักเล็กอีกพี่น้องครับ
ใกล้สิได้ปูแล้วจ้า
จะทักทักเล็ก
ทักเล็กแล้วนี่กับปูแม่นบ่
ทักเล็กแล้วก็ท่าสี
บ่
ท่าสีสีแห่งแล้วก็ปู
โอเคค่ะ
ปิ้งปลาก็พี่น้องครับ
ปิ้งด้วยนั่นบ่
แม่นจ้ะ
โอเคค่ะ หาได้อันใดก็กินอันนั้น
จ้า ปิ้งฮอดกบครับมือนี่
ท่านประธานหาได้หอดกบพี่น้อง
หาได้ฮอดนี้ครับ ตำบักแตงกับปิ้งปลาครับพี่น้องครับมือนี้ นี่ครับพี่น้องครับนะมันจวดจวดเลย โอ้ข้างหลังหลับๆก็กำลังสร้างสะพานอยู่ครับพี่น้องครับ ช่างของเรา แซ่บๆได้ยายแดง
จักละหมอว่าบ่ให้กิน ตำบักหุ่งบักแตงบักทั่วบักตา
เออเราไปหาหมอมาแหละครับมือมือนี่ ก็มันสวยตัว หมอว่าเป็นยังก็
กินข้าวสวยว่าสั่นหมอ
กินเขาว่าผิดเวลา
ย่านหมอท้วงว่าเป็นโรคตับเก็บ
<laughs> ตับสวยไม่มีมะเร็งครับพี่น้องครับอายุยืนอยู่ดอกยายแดงเจ้า
เพียงแค่กินข้าวสวยหมอว่า
เจ้าเจ้าเจ้า ครับบาทป๊าดปิ้งปลา ปิ้งปลาเจ้าของไปหา อยู่สาเจ้าของ
บ่หาอยู่ซะเจ้าของไปหาซาผู้อื่นก็ถือค้อนแล้วเนาะ
จ้าจ้า อืมตำแตงพี่น้องครับ อืม ตามด้วยเนื้อปลาตะเพียนหวานๆครับ มาพี่น้องครับ อืม ครับแสง พ่อเจ๊แดงแล้วเปิดเพลงหน่อยเนาะสอนบ้านนาอยู่ไหนเนาะ แล้วพี่น้องครับก็หมายมันเป็นสิ่งหลักความสุข การหากินหาอยาก
คันบ่ขี้ข้านหาบ่ได้ซื้อได้คน
อืม
ได้ซื้อแต่ยามขี้ข้านหากันเด้
หากินหาอยากใส่ปากใส่ท้องนะพี่น้องครับ ชีวิตคนเฮามันก็ซ้ำนี่ล่ะ อืม อืมมันครับสองมันมัน แซ่บขนาดเลยพี่น้อง อืม อืม พี่น้องครับ เอาซ้ำนี่แหละเนาะ เสื้อแดงกับหิวเขาคักแล้ว เอาอยู่ดีแม่งครับพี่น้องครับ
พบกันใหม่คลิปหน้าจ้า
จ้าจ้าจ้า
สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องครับ